กาแฟร้อนๆ หอมๆ สักแก้วตอนเช้า โอ้โห เป็นการเริ่มต้นวันที่ดีของใครหลาย ๆ คนเลยใช่ไหมครับ แต่เคยสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะเบื้องหลังรสชาติที่เราคุ้นเคยกันดีเนี่ย มันมีเรื่องราวการเดินทางที่แบบน่าทึ่งมากๆ ซ่อนอยู่ วันนี้แหละครับเราจะไปตามรอยการเดินทางนั้นด้วยกัน ใช่ครับ รสชาติเนี่ยเราทุกคนรู้ดีอยู่แล้ว แต่เรื่องราวของมันล่ะครับ เคยลองนึกภาพตามไหมว่า จากเมล็ดกาแฟเล็ก ๆ ในป่าลึก มันเดินทางผ่านอะไรมาบ้าง กว่าจะมาถึงโรงคั่ว แล้วก็มาอยู่ในแก้วตรงหน้าเราเนี่ย โห บอกเลยว่าเส้นทางนี้มันทั้งซับซ้อนแล้วก็น่าสนใจกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยครับ โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลย ย้อนเวลากลับไปที่จุดกำเนิดของมันกันครับ ไปที่บ้านเกิดแท้ๆของกาแฟเลย นั่นก็คือผืนป่าในแอฟริกาตะวันออก ตรงนี้เป็นเรื่องที่น่าทึ่งมากๆเลยนะครับ คือที่ที่เรามนุษย์สายพันธุ์โฮโมเซเปียนถือกำเนิดขึ้นมาเนี่ย ดันเป็นที่เดียวกันเป๊ะๆกับที่กาแฟสองสายพันธุ์หลักของโลก อย่าง Coffee Arabica กับ Coffee Canephora หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าโรบัสต้านั่นแหละครับ ถือกำเนิดขึ้นมาเหมือนกัน มันเหมือนเราโตมาด้วยกันเลยนะ ทีนี้เรามาทำความรู้จักกับพระเอกนางเอกของเรากันหน่อย กาแฟส่วนใหญ่ที่เราดื่มๆกันอยู่ทุกวันเนี่ยก็มาจาก สอง สายพันธุ์นี้แหละครับอาราบิก้ากับโรบัสต้า ดูสิครับอาราบิก้านี่กินส่วนแบ่งตลาดไปตั้ง หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะเพราะรสชาติมันจะซับซ้อน หอม มีความเปรี้ยวสดชื่นหน่อยๆ ชอบอากาศเย็นๆบนที่สูง ส่วนโรบัสต้าโอ้โห อันนี้ใส่เข้มเลย รสชาติจะหนักแน่น ชัดเจนแบบนี่แหละกาแฟ แล้วคาเฟอีนก็สูงกว่าเกือบเท่าตัวเลยนะครับ แถมยังถึกกว่าด้วย คือทนร้อนทนชื้นได้ดีกว่ามาก เอาละครับ จากพืชที่เคยเติบโตเองในป่า พอมาถึงจุดที่มันกลายมาเป็นพืชเศรษฐกิจในไร่ ตรงนี้แหละครับ ที่เรื่องราวของคนได้เข้ามามีบทบาทสำคัญแบบเต็มๆเลย ยี่สิบ ล้าน โอ้โห ตัวเลขนี้มันใหญ่มากเลยนะครับ แล้วมันไม่ใช่แค่ตัวเลขทางเศรษฐกิจเฉยๆนะ แต่มันคือชีวิตคนครับ ชีวิตของคนกว่า ยี่สิบ ล้านครอบครัวทั่วโลกเลยนะ ที่ฝากปากท้อง ฝากความหวัง แล้วก็ฝากอนาคตไว้กับต้นกาแฟพวกนี้ แต่ว่าชีวิตของเกษตรกรเหล่านี้เนี่ยไม่ได้ง่ายเลยนะครับ ต้องบอกว่ามันคือการต่อสู้จริง ๆ คือต้องเจอกับสารพัดปัญหาเลย ไหนจะเรื่องราคาในตลาดโลกที่แบบขึ้นขึ้นลงลงคาดเดาอะไรได้ไม่ได้เลย ไหนจะภัยธรรมชาติที่มาจากโลกร้อนที่มันก็รุนแรงขึ้นทุกวัน แล้วยังมีเรื่องศัตรูพืชอีกที่พร้อมจะเข้ามาทำลายผลผลิตที่แบบเฝ้าดูแลมาเป็นปีๆ มันหนักหนาเอาการเลยครับ และนี่ครับคือหนึ่งในตัวร้ายที่น่ากลัวที่สุด มอดเจาะผลกาแฟ หรือที่เรียกสั้นๆว่า ซี โอ บี บี เห็นตัวเล็กๆแบบนี้นะครับ แต่มันคือฝันร้ายของเกษตรกรเลย เพราะมันจะเจาะเข้าไปในผลกาแฟ แล้วก็ไปทำลายเมล็ดข้างในเลยครับ คือทำลายจากข้างในออกมาเลย คุณภาพก็เสียผลผลิตก็น้อยลงแบบหายไปเยอะมากๆเลย ผมว่าคำพูดนี้มันสุดยอดมากเลยนะ ไร่กาแฟคือบัญชีเงินฝากของครอบครัวเรา มันสะท้อนมุมมองของเกษตรกรยุคใหม่ได้ชัดเจนมากครับ คือเขามองว่าผืนดินที่เขาทำกินอยู่เนี่ย มันไม่ใช่แค่ที่ปลูกกาแฟ แต่มันคือมรดก คือการลงทุนเพื่ออนาคตของลูกหลาน และที่สำคัญคือต้องรักษาสมดุลของธรรมชาติเอาไว้ด้วย คือคิดไปไกลกว่าแค่ผลผลิตในวันนี้แล้ว แล้วทางออกที่ทรงพลังมากๆทางหนึ่งก็คือ การทำวนเกษตรครับ หรือพูดง่ายๆก็คือการปลูกกาแฟใต้ร่มเงาของต้นไม้ใหญ่อื่นๆ ให้มันเหมือนอยู่ในป่าตามธรรมชาติ ซึ่งวิธีนี้มันดีมากๆเลยนะครับ เพราะมันไม่ได้แค่ช่วยปกป้องต้นกาแฟจากแดดหรือฝนที่แรงเกินไป แต่มันยังสร้างระบบนิเวศเล็ก ๆ ขึ้นมาเลย มีนก มีแมลงดีๆ มาช่วยกำจัดศัตรูพืชให้ แล้วดินก็จะดีขึ้นด้วย เรียกว่า win-win ทุกฝ่ายเลย ทีนี้พอเก็บเกี่ยวผลเชอร์รี่สีแดงสดๆมาแล้ว ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนที่ผมว่ามันเหมือนการเล่นแร่แปรธาตุเลยครับ เป็นช่วงเวลาที่วิทยาศาสตร์กับศิลปะต้องมาเจอกัน เพื่อดึงรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ที่สุดของกาแฟออกมา และนี่คือทางแยกแรกที่สำคัญมากๆเลยครับ ที่จะกำหนดว่ากาแฟแก้วนี้จะรสชาติไปทางไหน คือการแปรรูป ถ้าเป็นแบบแห้งหรือ natural เนี่ย เขาจะตากเชอร์รี่ทั้งลูกเลย ให้น้ำตาลและความหวานจากเนื้อผลไม้ค่อยๆ ซึมเข้าไปในเมล็ด กาแฟที่ได้ก็จะออกแนวหวานๆฉ่ำๆคล้ายผลไม้สุก แต่ถ้าเป็นแบบเปียกหรือ washed เขาจะล้างเนื้อออกไปก่อน เหลือแต่เมล็ดแล้วค่อยเอาไปตาก วิธีนี้จะทำให้ได้รสชาติที่ clean clean สดชื่น โชว์ character ของเมล็ดกาแฟตัวนั้นแบบเต็มๆเลย ถ้าการแปรรูปเป็นการกำหนดทิศทาง การคั่วก็เหมือนกับห้องทดลองเคมีดีๆนี่เองครับ มันไม่ใช่แค่เอาเมล็ดไปโดนความร้อนนะ แต่คือการควบคุมความร้อนอย่างแม่นยำ เพื่อปลุกสารประกอบเป็นร้อยๆ ชนิดที่หลับอยู่ในเมล็ดกาแฟดิบ ให้มันตื่นขึ้นมา แล้วเปลี่ยนตัวเองเป็นกลิ่นหอมๆ และรสชาติที่เราหลงใหลกันนั่นแหละครับ และแล้วการเดินทางก็มาถึงบทสุดท้าย ซึ่งบทเนี้ยเป็นเรื่องของเราทุกคนครับ เรื่องของคนดื่มกาแฟ ที่มุมมองและความสัมพันธ์ที่เรามีต่อกาแฟเนี่ย มันเปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยตามยุคสมัย ไทม์ไลน์นี้เห็นภาพชัดมากเลยครับ เราเดินทางกันมาไกลมากนะ จากคลื่นลูกที่ หนึ่ง ที่กาแฟก็เป็นแค่ของในซูเปอร์มาร์เก็ต เน้นถูก เน้นสะดวก กาแฟกระป๋องอะไรแบบนั้น พอมาคลื่นลูกที่ สอง โอ้โห ร้านกาแฟผุดขึ้นมาเต็มไปหมด กลายเป็นวัฒนธรรมใหม่ เป็นที่นั่งคุยงาน เป็นไลฟ์สไตล์ แล้วก็มาถึงยุคปัจจุบันครับ คลื่นลูกที่ สาม ที่เรามองกาแฟเป็นเหมือนงานคราฟต์ เป็นศิลปะ เราอยากรู้ที่มาที่ไป อยากรู้ว่าใครปลูก แปรรูปยังไง รสชาติเป็นแบบไหน คือมันลึกซึ้งกว่าเดิมเยอะมาก ในที่สุดเราก็เดินทางมาครบวงจรแล้วครับ กลับมาที่กาแฟหนึ่งแก้วที่อยู่ตรงหน้าเราอีกครั้ง เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดที่เราอยากจะบอกก็คือ กาแฟในแก้วเนี้ยมันไม่ใช่แค่เครื่องดื่มนะครับ แต่มันคือบทสรุปของเรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันมา มันคือชีววิทยา คือเคมี คือเศรษฐศาสตร์ และที่สำคัญที่สุดมันคือหยาดเหงื่อและแรงกายแรงใจของคนอีกมากมาย เป็นเหมือนสะพานที่เชื่อมเรากับเกษตรกร กับสถานที่ที่อาจจะอยู่ไกลออกไปคนละซีกโลกเลยก็ได้ คำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ก็คือ ครั้งต่อไปที่ได้จิบกาแฟแก้วโปรด ลองถามตัวเองดูสิครับว่าเราได้ลิ้มรสเรื่องราวอะไรในนั้นบ้าง เพราะเมื่อเรารู้จักการเดินทางของมันแล้ว เชื่อเถอะครับว่าการดื่มกาแฟครั้งต่อไป มันจะไม่ได้มีแค่รสชาติขม หวาน หรือเปรี้ยว แต่มันจะมีรสชาติของเรื่องราวทั้งหมดซ่อนอยู่ด้วย